สบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะจ้า
สบายดีจ้ะป้าลุง
เมื่อนี้นั่งในหน้ากล้องกับน้องทองสองคนนะจ๊ะพี่น้องเด้อ น้องทองว่าเพิ่นนั่นมีเรื่องสิมาเล่าสู่ลุงป้านาอาฟังเพิ่นว่า หากแค่เรื่อง เรื่องมันยังเขาก็ยังบ่ทันฮู้เนาะอันนั้นเพิ่นก็ยัง บ่ยอมเว้าสู่อันแม่น้อยฟังเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นน่ะอยากเล่าสู่ลุงป้าน้าอาฟังหมดทุกผู้ทุกคนเพิ่นว่าซั่นเนาะ เฮาก็ยังบ่ทันถามว่าเรื่องเอออันยังถามอยู่ว่าเรื่อง อันนั้นท้องเรื่องมันยัง เพิ่นก็ยังว่าอย่าพาเฮาสิเล่าอยู่ในคลิปเองว่าสิ
อืม
มาฟังกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเล่าเรื่องหยังเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเรื่องรู้จัก เบิ่งเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิเล่าเรื่องหยังนี่เล่านะแม่น้องทองบัดนี้
ตอนที่คอยอยู่ในเฮือนพระเยซูนะคอยแม่คอยไหลตีแล้วคอยเลยแล่นคือเฮือนพระเยซู
เออเอาเรายังไล่อยู่บ่สักตอนมาอยู่กันไปเยซูกัน
ไหล เราไหลของพระเยซูแล้วมันนี่ก็พระเยซูแล้วก็ใส่สัวเมียน
เออ
ใส่โสเมียน
เฮือนพระเยซูอันหยังเฮือนพระเยซู มันยังเฮือนมันมันยังเฮือนที่ว่าเอ้ยเขาอยู่หรอบ่
โดย
เออนำอยู่หรอบ่
โดยแม่น้อย
เอออันนั้นพวกเจ้าอยู่หั่นเหิงอยู่บ่จะทอง
เพิ่งเติบ เพิ่งเติบวันนี้ก็พระเยซูก็ไล่ออกไปนี่
เออ
พระเยซูไล่ออกแล้วพอคอยก็มาพี่
เลย มาเลาะอยู่เซโนนี่ก่อนบ่อยู่ บ่
โดยค่ะเขาเขาให้มาอยู่เขาส่วนพี่ไข่ให้เขา
อืม อืมอืมเอาเล่ามาต่อบัดนี้ ใช่ว่าเคยอยู่คุมหกว่ะ
คุณพกฮะ
อืมพวกเจ้าว่าเคยอยู่คุมหกกันเด้ที่คุมมอง อ่านห่านเขาไปกินมีกะทิอะไร
มีกะทิ
เออค่อยพาเราไปกินเฮือนนำอันยังเฮือนเผาบักขลามนำเด้เขาไปกินมันอันนั้นถ้วยห้าพันเลย
อืม
แล้วเราก็ฟังว่าเคยอยู่ประมาณบอกนะ
เคย
เออ
เคยตอนที่เขาอยู่นาคอยก็ซื้อวันข้าวหลามกิน
บอก
โดย
อัน อันนั้นอยู่หึงเต๋อบ่อยู่มันยังพ่ออันนั้นพ่อพ่อแม่บ่ หรือว่าแนวใด
พ่อพ่อพ่อแม่ ตอนที่ อยู่ข้างหน้าลุงมากไปนะตอนที่เขาไกลๆบางข้าวหลาม
เออเออ
หน้าลุงมากตอนที่เขาอยู่แล้วมาครบข่อย
ลุงมากอันใดอันน่ะพูดอ้วนอันใด
หน้าลุงมากแล้วนะ ตอนเฮือนลุงมาก
ลุงมากได้ป่ะ
เลยตอนที่เขาอยู่หน้าแล้วมา
เออเออ
คอยเห็นหน้าอยู่น้ำลาแต่คอยกำลังจะขึ้นไปหาเอ้ยน้ำเอ้ยน้ำก็อยู่หาวันนี้มาไหลคบข่อยข่อยถือกัดเธอข่อยเล่นไปหานา
อืม มาอะไรกันเจ้า
โดย แต่วันนี้เอื้อยข่อยก็เอายามาทาให้ข่อย
บอก
โดย
เลยอันบอไปซักยาบ่ซะมากัดนะ
ทำมาทำแพนด้า
ทำแพนด้านี่บ่อ่าหมาบักใหญ่นะพี่น้อง
โดยแต่มันเป็นยุยๆมันใหญ่ๆออก
โห หมาอยู่นี่ได้น่ะเนาะ
โดย
คนใส่ทองข่อยคือคุ้นหูเราอยู่ เอาคนเซโนบ่ หรือว่าคนอยู่อันอ่านอยู่อันบ้านเดือบ้านหยัง
มันเดือ
เออแล้วก็ฮู้จักพวกเจ้าบ่น่ะ
โดยคอยเคยอยู่นำลาว
อ่าเราลุงข่อยได้น่ะ
ฮะ
เราเป็นลุงข่อยได้น่ะได้ดินเราอยู่ในอันตรงเขาเก็บผักขะแยงค่ะ
เออ
เออพี่น้องเออเราไปเรามาเพิ่นอักเราสุพังเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นเลยลุงข่อยน่ะเออ เข้าใจเลยจ้ะเข้าใจเขาเว้าเออเลยเข้าอันอัน
อยู่
ไปเฮ็ดนาให้เราบ่
โดยเห็นหน้าละเราเราให้คอยปลุกตูบอยู่นหันในไกลเฮือนเราอะ
เออพ่อเจ้าเนี่ยปะรู้จักคนหลายอยู่ได้อจ้ะเนาะจะบอกไปบอกว่าเนาะ ลุงมาดแล้วก็ยังรู้จักเด้อพี่น้องเด้ออัน ลุงมาดนี่เราเคยเป็นดัน อันนั้นเป็นนายอำเภอคันเป็นคนไทยกับพี่น้องเลยเป็นนายอำเภอผู้ใดเราเป็นนายได้เนาะ
โดย
เราคนอยู่อันบ้านเดือบ้านตูมแล้วเรามาเป็นนายอยู่เซโนนี้เนี่ยนี่ดินเราก็อยู่แปะๆคอยนี่แหละดินเฮางมหอยเฮาเก็บผักกะแยงอะดินเราแหละนะ นั่นแหละดินเราน่ะ เราหัน มีดินมีนาหลายเรานั่นแหละเลยครับเราจังให้พอนี่เฮ็ดนำน่ะเออแล้วอยู่เฮิงบ่อยู่นำเราน่ะเอา
เฮิงเติบ
หลายปีบ่เลย
หลายปี
โอ้แล้วเราให้มายังแน่อยู่นำเราเรา
ให้เขากิน
ให้แต่เขากินบ่ลูก
โดยเขากินแล้วเราให้คงกินแล้วเราก็แบ่งไปให้
เออเราดีอยู่ดอกลุงมานลูกเมียแล้วก็ เรา เราเนี่ยกับคนผู้ไทยคือพวกเจ้าได แม่นบ่
โดย
เราเว้าผู้ไทยได้ เอ็ดปะเลยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเนี่ยเราเว้าแม่นเราว่าเล่านะเออเราเป็นนายมาแต่เก่าโอ้ยเอาไปเอามากะโอ้มาอยู่น้ำลุงข่อยซะทองเอ้ย
โดย
<laughs> จึงพ่อจึงดึงมอดพี่พี่น้อง เฮา
หลายปี
น้องทองเรา อันเราจำความก็ได้อยู่เนาะทองเนาะอันเจ้าเนาะ
โดย
อันหยังอยากเมื่อหาแม่อยู่บ่น้องทองเจ้ากะ
อยากเมื่ออยู่ เจ็ดไหลผาพัน
เราเคยมาไล่พวกเจ้าเรื่อยๆบ่เรา
โดย ว่าตอนที่คอยอยู่หน้าลุงมากแล้วเราไหลเราไหลแล้วพอเราเราพอเรานะแม่เราไหลผ่าพันผ่ากับเขาขาวลงไหลผ่าพันอ้ายคนละอ้ายคนกระถิ่มเสือแหล่เลย
ว่าเราคือหลายพันเราบอก ของเราอันน่ะเนาะ
คนบ่ติง
อันหยังเรา อืมเราสติเราบ่ดี อันเขาฮู้บ่อนเบาฮิปคน มันยังคนอยู่ข้างข้างเฮือนกับแม่เขาโลดนะฮู้ไอฮิปน่ะ
ฮู้
อันเด้ เรานั่นมาบ้านนี้เขาสิเล่าให้เจ้าฟังเด้อ
โดย
เรามาเมื่อวานนี้เราเอื้อยเราเอ้ยเพื่อหันเด้
โดย
มาไอ้เพื่อเราพ่อกันแล้วเราก็เล่าให้ฟังเรื่องแม่ แม่ของน้องทองเด้อพี่น้องเด้อ เราว่าแม่เขามาถือล่ามโซ่อีกแล้วว่า เราอยากหลักย่างมาเซโนว่าสิมาหาผัวอยู่เซโนว่ะ เราเว้าสิได้แม่เขาหัน
เราคือฮู้
คอยกับบ่ฮู้จักเอาเราอยู่ข้างเฮือนกับอันน่ะเจ้าไอ้ฮิปบ่แม่นบ่พูดว่าไอ้อันน่ะ
ฮู้
น่ะผู้ซื้อฮิปฮู้จักบ่
โดย
หา ก็ลูกเล่าเมียเราก็อยู่นั่นในหั่นไอ้สาเราอยู่หั่น เราเลยอันอันนั้นได้ค่อยพ่อเราวานนี่ค่อยไปข้างนอกมาแล้วค่อยพ่อกันกับเราวานนี่
ส่ง
กินหยังกินขามบ่
โดย
เราว่าละลันเราอยากมาหาลูกหาผัวอยู่เซโนเราอะ กับบ่ฮู้ว่าเราอยากย่างมาได้เขาหันลามสู่ไว้แต่อันหยังปู่ อันหยังผู้น้องเขาอะนะซื้อหยังก็
หนูนา
อืมโนนาก็มีเอื้อย
หนูนามันใหญ่แล้วได้
ใหญ่แน่แล้ว
ใหญ่แล้วมันย่างนำแม่ คลองมากอะเชียงอยู่ห้องหมอเขาคลองมา
ผู้หญิงแม่นบ่ เนาะ
โดย
เขาลักเอาไปบ่
โดยคนมีคนมาโยะเอา
เออ เขาอยู่เอาไปขายแล้วบ่น่ะเนาะบ่แม่น
บูแล้วติดตุ้ยติดตุ้ยพี่ๆงามๆได้ขาวๆ
บ่ได้พ่อเลย บ่
โดยเป็นตะแพง
เออเขาลักเอาไปแหละ
โดย
อืม โนนาคงมาแล้วก็
สุธา
ทองสุธา หลายคนเติมเนาะครับเจ้ามามาเก้าคนพวกนี้บ่แม่นบ่พอเจ้าเว้าแล้วเนาะทอง
เก้าคน เก้า
น้องทองกับพี่น้องเลย ทางเพิ่นเล่านี่แหละ เพิ่นอยากเล่าเรื่องให้ฟังเพิ่นเว้า เล่าโตเล่าโตอยู่เซโนแหละอันเป็นอะไรอยู่สวนวิกแน่อยู่นั่นแน่อันเล่าเนาะ
อืม
บัดนี้ฮะอันหาอยู่หากินเป็นแบบใด
มาอยู่กินข้าวน้ำใหม่มาแกง แล้วก็ได้กบก็เอากบมาต้มกิน
โอ้ พอดเด้พอนเข้าป่า
พน พนหาคุดกิโล
เนาะ
โดย
ผู้เจ้าก็หักแพงกันอยู่ที่แหละ
โดย
แม่น้อง เพิ่นมาหักแพงเลย เดี๋ยวนี้อันแขนเขางามขึ้นบ่เบิ่งเจ้าในกล้องฮะ
โดย
เป็นอะไร
งาม
<laughs> งามขึ้นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเพิ่นกันอยู่ข้องก็เป็นตาหักเป็นตาแพงแหละเดี๋ยวนี้ฮะ
น้องคอยหนุ ข้อมามันซ้ำต้นหอมมันแหละมันมันเป็นเป็นตะแพง
บ่
โดย
เออขาวๆไว้นั่นบ่
โดย
ห่วยข่อยก็สิอุ้มเหมือนกันแน่เนาะมันตาแพงเนาะ
อืม
<laughs> เป็นตาแพงบ่นางน่ะ
อย่าแพงคือกัน ตัวแรกพาน้องทองเมื่อเดินน้องทองอยากเมื่อหาแม่
พาเมื่อให้มันแล่งก่อน
กับน้อง
เพราะว่าหนทางมันบ้านเจ้ามันอนาคต
มันเปื้อน
มันเปื้อนขี้ต้มมะเล็ดเป็ดปากบ่ทอง
โดย
หนทางอะไร
โดย
หนทางอ่ะขี้ต้มมะเล็ดเป็ดปาก
แล้วมันมีจะลุบแล้วก็มันมีน้องน้ำนำ
มีขุมลุกมีน้ำมีขี้ต้มเนาะ
โดย
หนทางมันมัน มะเล็ดเป็ดปากพี่น้องในทางนั่นค่ะ ทางนั้นน้องทองเราเลยเป็นอะไรแน่พี่น้อง <laughs> แม่น้อยก็คืออีต้นอะไรทางงาม บัดเพิ่นเบิ่งเพิ่นดามหนังเพิ่นว่าน้องทองกันเนาะพี่น้องเพิ่นตั้งหัวขนาดเลย เราสุดแล้วบ่
โดย
เรื่องอย่างเอกวันนี้เรา ลาพี่ลาน้องสุดๆนะลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเลยมาฟังน้องทองเว้าเรื่องสู่ฟังเล่าเรื่องกันแต่อดีตเพิ่นให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่กับน้องทองนะจ้าพี่น้องบ๊ายบายน้อง น้องทองเนาะ
น่าใครมาเล่นแล้วนะจ้าเดี๋ยวคำโฆษณาเด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันเด้อจ้า
ผิดพลาด บ๊ายบาย
บ๊ายบาย